สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างทางด้าน เอซีมิลานครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านนาโปลีครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้า ที่สนามสตาดิโอจูเซปเป้เมนันซาครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านลบปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ เอซีมิลานครับ ชนะ สาม ครับ และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับ เอซีมิลานเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนตอนนี้ครับ เอซีมิลานครับแข่งแปด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ สิบหก เสีย เก้า มี สิบสี่ คะแนน อยู่ที่ แปด ของตาราง ส่วนทางด้านนาโปลีครับ แข่ง แปด ครับ ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สิบหก เสีย ห้า มี ยี่สิบสอง คะแนน อยู่ที่ หนึ่ง ของตาราง วันนี้ครับ เอซีมิลานครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มีโมราต้าครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ และมีภูวิสิตครับ แล้วก็โนอาครับ แล้วก็ชุกเวลครับ ช่วยกันเล่นแดนกลางครับ เพื่อทำเกมลุก ส่วนทางด้านนาโปลีครับ มาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีลูกากูครับ แล้วก็เลเยสครับ แล้วก็นองเก้ครับ เป็นสามประสานในแดนหน้าสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน เอซีมิลานครับ ชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซไปแบบสบายๆครับ ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านนาโปลีครับ ชนะทั้ง ห้า เกมรวดเลยครับ นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเบียดเอาชนะเอเซ่ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับนัดนี้ครับ นาโปลีต้องมาเยือน เอซีมิลานครับ ที่กำลังได้ใจครับ ชนะติดกันมา สอง เกมครับ แต่วันนี้ครับ ตัวเจ็บกับติดโทษแบนครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรครับ และเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับ ผมมองว่า เอซีมิลานครับ น่าจะพอเบียดเอาชนะไปได้ครับ หรือไม่ก็แบ่งแต้มกันไป สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สองครับ เป็นทางด้านไลซิกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านซังเปาลีครับ คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนตรงครับ ที่สนามเรดบูลอารีนาแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบ หนึ่งจุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ ไลซิกครับ ชนะ หนึ่ง ครับ ซังเปาลีชนะ สาม ครับ และเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับ ซังเปาลีเปิดบ้านเสมอไปแบบไม่มีสกอร์ครับ ที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ครับ ไลซิกครับ มาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ มีโอแพนด้าครับ กับเซตโก้ครับ ยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันทำประตูส่วนทางด้านซังเปาลีครับ มาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ มีโยฮันเยสครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ และมีมอร์แกนกับชินานี่ครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกครับ สถิติ ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านไลซิกครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ครับ นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไปแบบสบายๆครับ ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านซังเปาลีครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเสมอวบบวกไปแบบไม่มีสกอร์ครับ ที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับไลซิกดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแต่เรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันสูงไปครับเต็มที่ผมว่าไลซิกแค่ชนะครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเป็นทางด้านวอฟบวกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนาม Volkswagen Arena ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับวอฟบวกครับชนะหนึ่งครับดอร์ทมุนด์ชนะสามและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับวอฟบวกครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดนก่อนครับแต่กลับมาตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมวันนี้ครับวอฟบวกครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับมีอามูร่าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีโทมัสกับบากูครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีกิลาซี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีเจมมี่กับมาเลนครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกครับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านวอฟบวกครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดครับออกไปเสมอซังพอลีมาแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ครับชนะสองแพ้สามครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้อัลฟบวกมาแบบช็อกแฟนบอลครับที่สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ครับที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับเพราะสองนัดล่าสุดครับแพ้ติดๆกันมาแล้วในเกมเยือนและเกมในลีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้ววันนี้ผมเลยมองว่าเจ้าบ้านครับน่าจะมีหวังพอสมควรครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านสโต๊กซิตี้ครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามกีฬาเซนต์แมรี่ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งลูกสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับเซาท์แฮมป์ตันครับชนะหนึ่งครับสโต๊กชนะสามและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันครับมาในแผน ห้าสี่หนึ่ง ครับมีอาเชอร์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและเป็นตัวความหวังส่วนทางด้านสโต๊กซิตี้ครับมาในแผน สี่ห้าสอง เช่นเดียวกันครับมีแคนมอนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็คอยทำประตูสถิติห้านัดล่าสุดทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้แมนซิตี้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านสโต๊กซิตี้ครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์มาสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับพอๆกันครับต่างคนต่างแพ้มาทั้งคู่ครับแต่เรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับน่าสนใจครับห้านัดล่าสุดครับเจ้าบ้านยังไม่ชนะใครเลยครับแต่เปิดเรทราคามาลบหนึ่งครับแบบนี้ครับผมมองได้เลยครับว่าวันนี้บอลมีงานอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามกีฬา จี เทค ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ หนึ่งจุดห้า ครับสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดครับเบรนท์ฟอร์ดชนะสามครับเชฟฟิลด์ชนะสองนัดล่าสุดครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะไปแบบสบายๆครับที่สามประตูต่อศูนย์วันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดครับมาในแผน สี่สามสาม ครับมีโยอาวิซาครับเอ็มบิวโมครับแล้วก็พอตเตอร์ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีไมเคิลครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีจอห์นวิสตาร์ครับกับมูซาบาครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกสถิติห้านัดล่าสุดของด้านเบรนท์ฟอร์ดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิตมาแบบสุดมันครับที่สี่ประตูต่อสามครับส่วนด้านเชฟฟิลด์ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปชนะบอร์นมัธมาแบบเกือบแพ้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับต้องมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชฟฟิลด์ครับแบบทีมไม่พร้อมเท่าไหร่ครับเพราะตัวเจ็บเยอะครับแล้วห้านัดล่าสุดเนี่ยทีมยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับกับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันเยอะไปครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง สรุปห้าตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้าน เอ ซี มิลานครับคู่ที่สองครับให้ไปทางด้านกำแพงต่ำสามลูกคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านดอร์ทมุนด์คู่ที่สี่ครับไปกำแพงสูงสามลูกได้เลยครับคู่สุดท้ายครับให้ไปทางด้านเชฟฟิลด์ได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นกันด้วยนะครับขอบคุณครับ